เดี๋ยวรอบนี้จะใช้ปลาเหลืองเป็นเหยื่อนะ มาดู ใช้ทั้งตัวเลย เกี่ยวเกี่ยวหลังเกี่ยวหางไว้ เพราะว่าเมื่อวานมัน มันมีอะไร กระตุกไปนะครับจะลองดูครับเนี่ย อืม ม้วบ นี่ครับ ประมาณนี้ เราตีทิ้งไว้ครับ ตีไปประมาณแถวๆเรือใกล้ๆเรือหน่อย อ่าประมาณนั้นนะครับ เปิดหน้ารอก ประมาณนี้ คราวนี้เราก็นั่งดูกันเลยครับ โอเค เราก็จะนั่งลุ้นกันไปนะครับตอนนี้ เดี๋ยวเราชมกันนะครับ